านจำนวนมากกล่าวถึงการขยับตัวครั้งใหญ่ของกองทัพไทยรายงานเหล่านี้ไม่ได้มาจากแหล่งเดียว แต่ปรากฏ ทั้งในบทวิเคราะห์ข่าวกรองเปิดและการตั้งข้อสังเกต จากผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารในหลายประเทศ คำถามสำคัญคือประเทศไทยทำอะไรจนทำให้โลกต้องหันมามองใหม่ หลายฝ่ายชี้ไปที่กระบวนการอัปเกรดทางทหาร ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ค่อยปรากฏในสื่อกระแสหลักต่างจากอดีตที่ไทย ถูกมองว่าเป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธ หรือผู้ใช้งานเทคโนโลยีจากภายนอกรายงานล่าสุดกลับสะท้อนภาพของกองทัพที่ลงทุนกับการพัฒนาความรู้และระบบของตนเองตั้งแต่ ระดับอาวุธประจำกายไปจนถึงระบบยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ ในช่วงเวลาเดียวกันการเคลื่อนไหวของหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทย ถูกจับตาอย่างใกล้ชิด การแถลงข่าวที่ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติกลับถูกตีความในต่างประเทศว่าเป็นสัญญาณของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิมนักวิเคราะห์บางราย ตั้งข้อสังเกตว่าน้ำเสียงและเนื้อหาของการสื่อสารจากฝั่งไทย เปลี่ยนไปจากการเน้นย้ำความร่วมมือกลายเป็นการแสดงความพร้อมและความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองสิ่งนี้ทำให้เกิดกระแสคาดการณ์ว่ากองทัพไทย อาจผ่านการยกระดับครั้งสำคัญในหลายมิติ หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือเทคโนโลยีทางทหารของไทย มีรายงานว่าไทยได้ปรับปรุงทั้งระบบอากาศยานอาวุธปล่อยนำวิถี และแพลตฟอร์มภาคพื้นดินไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของเครื่องบินรบการพัฒนาระบบป้องกันทางอากาศการยกระดับรถถังและยานเกราะรวมถึงการเชื่อมโยงระบบเหล่านี้เข้ากับเครือข่ายข้อมูลสมัยใหม่ ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาชื่อของประเทศไทย กลับมาอยู่ในความสนใจของสื่อระหว่างประเทศอย่างผิดปกติหลายสำนักตั้งของไทย ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาชื่อของประเทศไทย กลับมาอยู่ในความสนใจของสื่อระหว่างประเทศอย่างผิดปกติหลายสำนักตั้งคำถามตรงกันว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือความจริงที่ถูกปิดเงียบมานาน หรือเป็นเพียงข่าวลือที่ถูกขยายเกินจริงแต่สิ่งหนึ่ง ที่ปฏิเสธ ไม่ได้คือบรรยากาศในแวดวงความมั่นคงโลกเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อมีรายงานจำนวนมากกล่าวถึงการขยับตัวครั้งใหญ่ของกองทัพไทยรายงานเหล่านี้ไม่ได้มาจากแหล่งเดียว แต่ปรากฏ ทั้งในบทวิเคราะห์ข่าวกรองเปิดและการตั้งข้อสังเกต จากผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารในหลายประเทศ คำถามสำคัญคือประเทศไทยทำอะไรจนทำให้โลกต้องหันมามองใหม่ หลายฝ่ายชี้ไปที่กระบวนการอัปเกรดทางทหาร ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ค่อยปรากฏในสื่อกระแสหลักต่างจากอดีตที่ไทย ถูกมองว่าเป็นเพียงผู้ซื้ออาวุธ หรือผู้ใช้งานเทคโนโลยีจากภายนอกรายงานล่าสุดกลับสะท้อนภาพของกองทัพที่ลงทุนกับการพัฒนาความรู้และระบบของตนเองตั้งแต่ ระดับอาวุธประจำกายไปจนถึงระบบยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ ในช่วงเวลาเดียวกันการเคลื่อนไหวของหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทย ถูกจับตาอย่างใกล้ชิด การแถลงข่าวที่ดูเหมือนเป็นเรื่องปกติกลับถูกตีความในต่างประเทศว่าเป็นสัญญาณของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าเดิมนักวิเคราะห์บางราย ตั้งข้อสังเกตว่าน้ำเสียงและเนื้อหาของการสื่อสารจากฝั่งไทย เปลี่ยนไปจากการเน้นย้ำความร่วมมือกลายเป็นการแสดงความพร้อมและความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองสิ่งนี้ทำให้เกิดกระแสคาดการณ์ว่ากองทัพไทย อาจผ่านการยกระดับครั้งสำคัญในหลายมิติ หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือเทคโนโลยีทางทหารของไทย มีรายงานว่าไทยได้ปรับปรุงทั้งระบบอากาศยานอาวุธปล่อยนำวิถีและแพลตฟอร์มภาคพื้นดินไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของเครื่องบินรบการพัฒนาระบบป้องกันทางอากาศการยกระดับรถถังและยานเกราะรวมถึงการเชื่อมโยงระบบเหล่านี้เข้ากับเครือข่ายข้อมูลสมัยใหม่ แม้รายละเอียดจำนวนมากยังไม่ถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการแต่เพียงการมีอยู่ของข่าวลือเหล่านี้ ก็เพียงพอจะทำให้หลายประเทศเริ่มประเมินท่าทีของไทยใหม่ สื่อบางแห่งถึงกับตั้งคำถามว่าการพัฒนานี้เป็นผลจากการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ ระยะยาวหรือไม่จากเดิมที่เน้นการรักษาความมั่นคง ภายในสู่การสร้างความสามารถในการยับยั้งภัยคุกคามในระดับภูมิภาครายงานเชิงวิเคราะห์ระบุว่าไทย อาจไม่ได้มุ่งหวังการเผชิญหน้ากับใครแต่ต้องการสร้างความชัดเจนว่าประเทศมีศักยภาพเพียงพอที่จะปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นมากเหมือนในอดีต บรรยากาศเช่นนี้ทำให้เกิดการคาดเดามากมายบางฝ่ายมองว่าสื่ออาจขยายเรื่องราวเกินจริง ขณะที่อีกฝ่ายเชื่อว่าสิ่งที่เห็นเป็นเพียงส่วนเล็กของภาพที่ใหญ่กว่านั้น เพราะการพัฒนาทางทหารมักไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด ในคราวเดียวนักวิเคราะห์ด้านข่าวกรองเปิดเตือนว่าในโลกปัจจุบันการไม่พูดอาจมีความหมายมากกว่าการประกาศอย่างเปิดเผย และการที่ไทยเลือกใช้ท่าทีสงบแต่มั่นคงอาจเป็นกลยุทธ์ที่คำนวณมาแล้ว สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น คือปฏิกิริยาของประเทศมหาอำนาจแม้จะยังไม่มีคำแถลงตรงไปตรงมาแต่การเคลื่อนไหวของสื่อนักวิชาการและสถาบันวิเคราะห์ความมั่นคงในสหรัฐจีน และรัสเซียแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้ถูกมองข้ามอีกต่อไปคำถาม ไม่ใช่ว่าไทยแข็งแกร่งแค่ไหนแต่คือไทยกำลังมุ่งหน้าไปทางใด และบทบาทใหม่ของประเทศ นี้จะส่งผลต่อสมดุลในภูมิภาคอย่างไร ทั้งหมดนี้ทำให้คำถามตั้งต้นยังคงเปิดอยู่นี่คือความจริงที่กำลังค่อยๆ ถูกเปิดเผย หรือเป็นเพียงข่าวลือที่โลกตีความเกินจริงแต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไรสิ่งหนึ่ง ที่ชัดเจนคือภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในสายตานานาชาติกำลังเปลี่ยนไปและการเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ใหญ่ และซับซ้อนกว่าที่หลายคนคาดคิด หลังจากกระแสข่าวเกี่ยวกับประเทศไทย เริ่มแพร่กระจายคำว่า ข่าวลือ และความจริง ก็ถูกหยิบยกมาถกเถียงกันอย่างหนักในแวดวงความมั่นคงโลกนักวิเคราะห์จำนวนไม่น้อย ตั้งข้อสังเกตว่าสิ่งที่เกิด พลันเป็นผลสะสมจากข้อมูลย่อยจำนวนมากที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพียงแต่ในอดีตข้อมูลเหล่านี้ ไม่เคยถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันอย่างจริงจังจนกระทั่งช่วงหลังที่หลายสัญญาณเริ่มชัดเจน พร้อมกันโลกจึงเริ่มตั้งคำถามว่าประเทศไทยกำลังเดินมาถึงจุดเปลี่ยนบางอย่างหรือไม่ หนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบยกมากที่สุดคือการอัปเกรดกองทัพในเชิงโครงสร้างมีรายงานว่าไทยไม่ได้มุ่งเน้น การจัดซื้ออาวุธแบบเดิมเพียงอย่างเดียว แต่ให้ความสำคัญกับการปรับระบบทั้งหมด ตั้งแต่การบัญชาการการสื่อสาร ไปจนถึงการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์แนวคิดนี้สะท้อนการเปลี่ยนจากกองทัพแบบดั้งเดิมไปสู่กองทัพที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและเทคโนโลยี ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกับประเทศที่ความพร้อมทางทหารระดับสูง ในด้านอากาศยานมีการตั้งข้อสังเกตว่ากองทัพอากาศไทยได้ปรับปรุงขีดความสามารถมากกว่าที่ปรากฏในข่าวทั่วไป ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเครื่องบินแต่รวมถึงระบบเรดาร์การเชื่อมต่อข้อมูลและการสนับสนุนการรบจากภาคพื้นดินนักวิเคราะห์บางรายชี้ว่าการเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนนี้ทำให้เครื่องบินที่มีอยู่เดิมสามารถทำงานได้ใกล้เคียงกับแพลตฟอร์มรุ่นใหม่โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเผยหรือประกาศอย่างเป็นทางการมากนัก ในขณะเดียวกันข่าวลือเกี่ยวกับอาวุธปล่อยนำวิถีและระบบป้องกันประเทศ ก็เริ่มถูกพูดถึงในวงกว้างมีรายงานว่าไทย ความสำคัญกับการพัฒนาขีดความสามารถในการยับยั้งมากกว่าการโจมตีเชิงรุกนั่นหมายถึงการสร้างระบบที่ทำให้คู่แข่งต้องคิดหนักก่อนจะตัดสินใจใช้กำลังนักวิเคราะห์มองว่าการลงทุนในด้านนี้มักไม่ถูกประชาสัมพันธ์มากนัก แต่เป็นหัวใจสำคัญของความมั่นคงในยุคปัจจุบัน ภาคพื้นดินก็เป็นอีกจุดที่สื่อเริ่มให้ความสนใจการอัปเกรดรถถังและยานเกราะของไทยถูกกล่าวถึงในฐานะการเปลี่ยนจากการเน้นความแข็งแรงเชิงกลไปสู่การเพิ่มความสามารถในการรับรู้สถานการณ์ระบบควบคุมและการทำงานร่วมกับหน่วยอื่นๆรายงานบางฉบับระบุว่ารถถังไม่ใช่เพียงยานเกราะที่เคลื่อนที่ได้แต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบที่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยรบอื่นแบบทันทีซึ่งเป็นแนวคิดที่สอดคล้องกับสงครามยุคใหม่ เมื่อข้อมูลเหล่านี้ถูกนำมาพิจารณาร่วมกันภาพที่เริ่มชัดเจนขึ้นคือประเทศไทยอาจกำลังดำเนินการอัปเกรดกองทัพ ในลักษณะที่เงียบแต่เป็นระบบและต่อเนื่อง ความเงียบนี้เองที่ทำให้หลายฝ่ายสับสนระหว่างข่าวลือกับความจริงเพราะในโลกของความมั่นคงการไม่เปิดเผยอาจเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์มากกว่าการปิดบังโดยไม่มีเหตุผล นักวิเคราะห์ด้านสื่อชี้ว่าการที่ไม่มีการประกาศอย่างยิ่งใหญ่ไม่ได้แปลว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงกันข้ามประเทศที่มีประสบการณ์มักเลือกเปิดเผยเท่าที่จำเป็นและปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นสิ่งที่พูดแทนตัวเองการที่สื่อระหว่างประเทศเริ่มเชื่อมโยงข้อมูลจากหลายแหล่งเข้าด้วยกันแสดงว่าอย่างน้อยการเปลี่ยนแปลงบางอย่างกำลังเกิดขึ้นจริงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่าที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการ ในจุดนี้คำถามจึงเริ่มเปลี่ยนจากไทยทำจริงหรือไม่ไปเป็นไทยทำไปถึงระดับไหนแล้วเพราะแม้จะยังไม่มีหลักฐานที่เปิดเผยทั้งหมดแต่การเคลื่อนไหวเชิงระบบการลงทุนระยะยาวและการเปลี่ยนท่าทีในการสื่อสารล้วนบ่งชี้ว่ากองทัพไทยกำลังมองไกลกว่าการรับมือภัยคุกคามแบบเดิม สิ่งนี้ทำให้หลายประเทศเริ่มประเมินบทบาทของไทยใหม่ในเชิงยุทธศาสตร์ ทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้กระแสข่าวยังไม่จางหายตรงกันข้ามกลับทวีความเข้มข้นมากขึ้น เพราะเมื่อข่าวลือจำนวนมากเริ่มสอดคล้องกันในหลายมิติมันอาจไม่ใช่ข่าวลืออีกต่อไปแต่เป็นสัญญาณของความจริงที่ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมดและในภาคถัดไปคำถามสำคัญจะขยับไปไกลกว่านั้นว่าเหตุใดมหาอำนาจจึงเริ่มจับตาประเทศไทยอย่างจริงจังและการเปลี่ยนแปลงนี้กำลังส่งผลต่อสมดุลในภูมิภาคอย่างไร เมื่อกระแสข่าวเกี่ยวกับการยกระดับศักยภาพทางทหารของประเทศไทย เริ่มเชื่อมโยงกันเป็นภาพใหญ่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดไม่ใช่เพียงข้อมูลที่ถูกเผยแพร่แต่คือความเงียบจากประเทศมหาอำนาจความเงียบที่ไม่ได้หมายถึงการไม่รับรู้ตรงกันข้ามนักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่านี่คือสัญญาณของการจับตาอย่างใกล้ชิด เพราะในโลกของยุทธศาสตร์ความเงียบมักสะท้อนการประเมินอย่างรอบคอบมากกว่าการเพิกเฉย สหรัฐอเมริกาเป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกจับตามองมากที่สุด ในบริบทนี้แม้จะไม่มีแถลงการณ์ใดที่กล่าวถึงประเทศไทย โดยตรงแต่สื่อ และสถาบันวิเคราะห์ด้านความมั่นคงของสหรัฐ เริ่มกล่าวถึงบทบาทของประเทศขนาดกลางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น โดยเฉพาะประเทศที่มีความสามารถพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีนักวิเคราะห์บางรายชี้ว่าสิ่งที่สหรัฐ ให้ความสนใจไม่ใช่อาวุธชิ้นใดชิ้นหนึ่งแต่คือแนวโน้มที่ประเทศอย่างไทย เริ่มสร้างระบบความมั่นคงที่ไม่ผูกติดกับผู้ขายหรือพันธมิตรเพียงรายเดียว ซึ่งอาจส่งผลต่อสมดุลอิทธิพลในระยะยาว ในฝั่งจีนปฏิกิริยามีลักษณะเงียบแต่สังเกตได้จากน้ำเสียงของบทวิเคราะห์ในสื่อเฉพาะทางจีน มองการเคลื่อนไหวของไทยผ่านเลนส์ของเสถียรภาพ ในภูมิภาคนักวิชาการจีนบางส่วน ตั้งข้อสังเกตว่าการที่ไทยเสริมสร้างศักยภาพทางทหารอย่างเป็นระบบอาจเป็นทั้งปัจจัยสร้างเสถียรภาพและความไม่แน่นอนในเวลาเดียวกันเสถียรภาพในแง่ที่ไทยมีความสามารถดูแลความมั่นคงของตนเองได้ดีขึ้น แต่ไม่แน่นอนในแง่ที่บทบาทของประเทศอาจเปลี่ยนไปจากเดิมที่คาดการณ์ได้ง่าย รัสเซียในฐานะประเทศที่มีประสบการณ์ยาวนานด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศมองกรณีของไทย ในเชิงบทเรียนมากกว่าการแข่งขันนักวิเคราะห์รัสเซียให้ความสนใจกับแนวคิดการพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป และการใช้ทรัพยากรภายในประเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุดการที่ไทย ไม่เร่งประกาศหรือโฆษณาความก้าวหน้าของตนเองถูกมองว่าเป็นแนวทางที่สอดคล้องกับหลักการด้านความมั่นคงที่เน้นผลลัพธ์มากกว่าภาพลักษณ์ ในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปฏิกิริยามีความหลากหลายมากกว่าบางประเทศเริ่มตั้งคำถามว่า การพัฒนาของไทยจะส่งผลต่อดุลกำลังในอาเซียนอย่างไรขณะที่บางประเทศมองว่านี่คือโอกาสในการเรียนรู้ และยกระดับความร่วมมือด้านเทคโนโลยี และการป้องกันประเทศนักวิเคราะห์อาเซียนหลายรายเห็นตรงกันว่าหากไทยสามารถรักษาความโปร่งใสและท่าทีที่ไม่คุกคามการเสริมสร้างศักยภาพของไทย อาจช่วยยกระดับภาพรวมความมั่นคงของภูมิภาคได้ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้แตกต่างจากอดีตคือการรับรู้ของสื่อโลกในอดีตประเทศไทยมักถูกนำเสนอในฐานะผู้ตาม หรือผู้รับผลกระทบจากการแข่งขันของมหาอำนาจ แต่ในกระแสข่าวล่าสุดไทย เริ่มถูกพูดถึงในฐานะตัวแปรหนึ่ง ของสมการนักวิเคราะห์ด้านสื่อชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์เช่นนี้ไม่เกิดขึ้นบ่อย และมักสะท้อนว่าประเทศนั้นกำลังมีบทบาทที่ซับซ้อนและสำคัญขึ้น ความเงียบจากมหาอำนาจจึงอาจไม่ได้หมายถึงความไม่สนใจแต่เป็นช่วงเวลาของการประเมินใหม่ การประเมินว่าประเทศไทยกำลังจะยืนอยู่ตรงไหนในโครงสร้างความมั่นคงของภูมิภาค และการประเมินว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายอย่างไรในโลกที่ข้อมูลข่าวสารไหลเร็วการเลือกที่จะไม่พูดอาจเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด เมื่อมองจากมุมนี้คำถามสำคัญจึงไม่ใช่เพียงว่าไทยพัฒนาไปไกลแค่ไหนแต่คือไทยกำลังใช้ความสามารถใหม่นี้อย่างไร และเพื่อเป้าหมายแบบใดการสร้างศักยภาพทางทหารอาจเป็นเรื่องทางเทคนิค แต่การบริหารการรับรู้ของนานาชาติคือเรื่องของยุทธศาสตร์ และประเทศไทยกำลังถูกทดสอบ ในทั้งสองมิติพร้อมกัน ทั้งหมดนี้นำไปสู่ประเด็นสำคัญในภาคถัดไปว่า หากสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ข่าวลือแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างจริงผลกระทบระยะยาวต่อประเทศไทย ภูมิภาค และสมดุลอำนาจโลกจะเป็นอย่างไรและไทย พร้อมแค่ไหนที่จะรับบทบาทใหม่ ที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆแต่ทรงพลัง เมื่อมองย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของกระแสข่าว จนถึงปฏิกิริยาของนานาชาติภาพรวมที่เริ่มชัดขึ้นคือเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทย อาจไม่ได้เป็นเพียงข่าวลือที่ถูกแต่งขึ้น เพื่อเรียกความสนใจหากแต่เป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่ค่อยๆเกิดขึ้นอย่างเงียบงันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาความเงียบนี้เองที่ทำให้โลกสับสน เพราะในยุคที่หลายประเทศเลือกประกาศความก้าวหน้าอย่างเปิดเผยการไม่พูดกลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกจับตามองมากที่สุด สิ่งสำคัญที่ต้องแยกให้ออกคือความจริงกับการรับรู้ ความจริงอาจไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยได้ก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจทางทหารในชั่วข้ามคืน แต่การรับรู้ของโลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดไทย เริ่มถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีความสามารถจัดการความมั่นคงของตนเองได้ดีขึ้นมีทิศทาง และมีความต่อเนื่องในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารไม่ว่าจะเป็นด้านอากาศภาคพื้นดิน หรือระบบสนับสนุนการรบสิ่งนี้ทำให้การประเมินบทบาทของไทยแบบเดิม ไม่เพียงพออีกต่อไป ในระยะยาวการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้อาจส่งผลมากกว่าประเด็นด้านอาวุธ เพราะมันสะท้อนถึงวิธีคิด และยุทธศาสตร์ของรัฐประเทศที่ลงทุนกับระบบความรู้และบุคลากรมักมองความมั่นคงเป็นความยั่งยืน ไม่ใช่เพียงการแสดงอำนาจชั่วคราวนักวิเคราะห์จำนวนมากเห็นตรงกันว่าหากไทย สามารถรักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาศักยภาพกับการสื่อสารเชิง สร้างสรรค์กับนานาชาติประเทศจะสามารถหลีกเลี่ยงความตึงเครียด ที่ไม่จำเป็นพร้อมทั้งเสริมบทบาทเชิงบวก ในภูมิภาคได้ อีกประเด็นหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามคือผลกระทบต่ออาเซียน การที่ประเทศหนึ่งในภูมิภาคมีความพร้อมทางทหาร และเทคโนโลยีมากขึ้น อาจถูกมองได้สองทางทางหนึ่งคือความกังวลเรื่องดุลกำลังแต่อีกทางคือโอกาสในการยกระดับ มาตรฐานความมั่นคงร่วมกันหากไทยเลือกใช้ศักยภาพของตน เพื่อสนับสนุนความร่วมมือการฝึกร่วม และการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ภูมิภาค อาจได้รับประโยชน์มากกว่าผลกระทบเชิงลบ สำหรับมหาอำนาจความจริงที่ต้องยอมรับคือโลกกำลังเข้าสู่ยุคที่ประเทศขนาดกลางมีบทบาทมากขึ้น การพึ่งพามหาอำนาจเพียงฝ่ายเดียว ไม่ใช่คำตอบเดียวอีกต่อไป ประเทศที่สามารถยืนได้ด้วยตนเองในระดับหนึ่งจะมีอำนาจต่อรอง และความยืดหยุ่นสูงกว่าเดิม ในบริบทนี้ประเทศไทย จึงถูกจับตาไม่ใช่เพราะกำลังจะท้าทายใครแต่เพราะกำลังนิยามบทบาทของตนเองใหม่ อย่างเงียบๆ ท้ายที่สุดคำถามว่านี่คือความจริงหรือข่าวลือ อาจไม่สำคัญเท่าคำถามว่าทิศทางนี้กำลังพาไทยไปสู่จุดใด เพราะแม้รายละเอียดหลายอย่างจะยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด แต่แนวโน้มโดยรวมบ่งชี้ว่าประเทศไทยกำลังลงทุนกับอนาคตของความมั่นคงในแบบที่รอบคอบและเป็นระบบ เรื่องราวนี้จึงไม่ใช่แค่ข่าวที่มาแล้วก็ไปหากแต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านที่โลกไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป ในโลกที่ข้อมูลข่าวลือและความจริงปะปนกันสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือประเทศไทย ได้ก้าวออกจากภาพเดิม ที่เคยถูกมองและกำลังถูกพูดถึงในฐานะประเทศที่มีศักยภาพมีทางเลือก และมีเสียงของตนเองบนเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศนี่อาจยังไม่ใช่บทสรุปสุดท้ายแต่จุดเริ่มต้นของบทใหม่ ที่ทั้งภูมิภาคและโลกกำลังเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด หลังจากบทบาทของประเทศไทย เริ่มถูกจับตามองในมิติใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้น ต่อจากนี้อาจไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด ในทันทีแต่เป็นการเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องที่ส่งผลลึก ในระยะยาวนักวิเคราะห์หลายฝ่ายเห็นตรงกันว่าที่เลือกพัฒนาศักยภาพทางทหาร และเทคโนโลยีแบบไม่เร่งเร้ามักวางเป้าหมายไว้ไกลกว่าการรับมือสถานการณ์เฉพาะหน้าเพราะสิ่งที่กำลังสร้างขึ้นไม่ใช่แค่กำลังรบแต่คือความสามารถในการตัดสินใจด้วยตัวเองในยามวิกฤต สิ่งที่น่าจับตาคือการเปลี่ยนผ่านจากการพึ่งพาภายนอกไปสู่การสร้างความพร้อมภายในประเทศอย่างเป็นระบบ เมื่อโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีบุคลากร และการวางแผน เริ่มเชื่อมโยงกันผลที่ตามมาคือความยืดหยุ่น เชิงยุทธศาสตร์ประเทศสามารถปรับตัวได้รวดเร็วต่อสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลง โดยไม่จำเป็นต้องรอการสนับสนุน หรือการตัดสินใจจากภายนอกสิ่งนี้เองที่ทำให้หลายประเทศเริ่มมองไทย ในฐานะตัวแปรที่ไม่อาจมองข้าม ในเวทีระหว่างประเทศการมีศักยภาพเช่นนี้ไม่ได้แปลว่า ต้องแสดงออกด้วยท่าทีแข็งกร้าว ตรงกันข้ามมันเปิดโอกาส ให้ประเทศไทยเลือกใช้แนวทางที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งการทูตการเจรจาและการสร้างความร่วมมือเพราะเมื่อประเทศมีความมั่นคงในระดับหนึ่งเสียงของประเทศนั้นย่อมมีน้ำหนักมากขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องยกกำลังมาแสดงการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้มักเกิดขึ้นอย่างเงียบแต่ส่งผลชัดเจนต่อการรับรู้ของคู่เจรจา ในระดับภูมิภาคนักวิเคราะห์เริ่มตั้งข้อสังเกตว่า หากไทยสามารถรักษาสมดุลระหว่างความแข็งแกร่ง และความเปิดกว้างได้ประเทศอาจกลายเป็นศูนย์กลางด้านความมั่นคงเชิงแนวคิดมากกว่าการเป็นศูนย์กลางทางทหารเพียงอย่างเดียวการถ่ายทอดองค์ความรู้การฝึกร่วม และการพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับบริบทภูมิภาคอาจเป็นบทบาทใหม่ ที่สร้างอิทธิพลได้โดยไม่ก่อให้เกิดความหวาดระแวง อีกมิติหนึ่งที่เริ่มถูกพูดถึงคือผลกระทบทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม การพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารมักนำไปสู่การต่อยอด ในภาคพลเรือนไม่ว่าจะเป็นระบบสื่อสารวัสดุขั้นสูง หรือการจัดการข้อมูลสิ่งเหล่านี้ สามารถยกระดับขีดความสามารถของประเทศในภาพรวม และสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน ในระยะยาวนักเศรษฐศาสตร์ ด้านความมั่นคงชี้ว่าประเทศที่ลงทุนในองค์ความรู้มัก ได้รับผลตอบแทนมากกว่าที่คาดไว้ในตอนแรก ท้ายที่สุดสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศไทย อาจไม่ใช่เรื่องของการประกาศศักดาแต่เป็นกระบวนการสร้างความพร้อมสำหรับอนาคต ที่ไม่แน่นอนโลกกำลังเปลี่ยนเร็วความขัดแย้งมีรูปแบบซับซ้อนมากขึ้น และเส้นแบ่งระหว่างสงครามการเมือง และเทคโนโลยีก็เลือนรางลงประเทศที่เตรียมตัวล่วงหน้าอย่างรอบคอบย่อมมีโอกาสกำหนดชะตาของตนเองได้มากกว่า ภาคนี้จึงเป็นจุดที่เรื่องราวเริ่มขยับจากคำถามเรื่องความจริงหรือข่าวลือไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั่นคือประเทศไทยกำลังวางรากฐานสำหรับบทบาทแบบใดในอนาคต และการเคลื่อนไหวที่ดูเงียบในวันนี้จะกลายเป็นปัจจัยชี้ขาดในวันข้างหน้าอย่างไร ซึ่งทั้งหมดนี้จะชัดเจนยิ่งขึ้นในภาคถัดไปเมื่อผลของการเปลี่ยนแปลงเริ่มสะท้อนออกมาในระดับภูมิภาค และระดับโลกอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น เมื่อมองไปข้างหน้าฉากอนาคตที่เป็นไปได้ของประเทศไทย เริ่มแตกแขนงออกเป็นหลายทิศทาง และแต่ละทิศทางล้วนมีนัยสำคัญต่อบทบาทของประเทศ ในระบบความมั่นคงโลกฉากหนึ่งคือการที่ไทย ค่อยๆ กลายเป็นประเทศที่มีความสามารถกำหนดนโยบายความมั่นคงของตนเองได้อย่างมั่นคง และยืดหยุ่นมากขึ้น โดยไม่ถูกดึงเข้าไปเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างชัดเจนในความขัดแย้งระดับมหาอำนาจการรักษาพื้นที่ของการตัดสินใจเช่นนี้อาจทำให้ไทย มีอิสระในการเจรจาสร้างความร่วมมือและปรับตัวตามสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว อย่างไรก็ตามฉากอนาคตอีกด้านหนึ่งคือความเสี่ยงจากการถูกจับตามองมากขึ้น เมื่อประเทศหนึ่งเริ่มมีบทบาท หรือศักยภาพที่โดดเด่นความคาดหวัง และแรงกดดัน จากภายนอกย่อมเพิ่มขึ้น ตามไปด้วยนักวิเคราะห์เตือนว่าการบริหารความคาดหวังของทั้งพันธมิตร และประเทศเพื่อนบ้านจะเป็นโจทย์สำคัญ เพราะการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนเพียงเล็กน้อยอาจถูกตีความเกินจริง ในสภาพแวดล้อมที่อ่อนไหวสิ่งนี้ ทำให้ความรอบคอบด้านการทูตและการสื่อสารสาธารณะมีความสำคัญไม่แพ้การพัฒนาศักยภาพภายใน ในบริบทของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทย ยังต้องเผชิญกับคำถามเรื่องบทบาทผู้นำทางความคิดมากกว่าการเป็นผู้นำทางกำลังประเทศที่สามารถเสนอกรอบความร่วมมือแนวคิดด้านเสถียรภาพและกลไก การลดความตึงเครียดได้อย่างน่าเชื่อถือมักได้รับการยอมรับในระยะยาวมากกว่าประเทศที่เน้นการแสดงอำนาจเพียงอย่างเดียวหากไทย เลือกเส้นทางนี้การลงทุน ในบุคลากรความรู้และเครือข่ายความร่วมมือจะกลายเป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญยิ่ง อีกประเด็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือผลกระทบจากการแข่งขันด้านเทคโนโลยี โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ความมั่นคงไม่แยกขาดจากข้อมูลระบบอัตโนมัติ และการเชื่อมต่อประเทศที่ก้าวทันเทคโนโลยีมีโอกาสปกป้องผลประโยชน์ของตนได้ดีกว่า แต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงใหม่ๆ ที่ซับซ้อนกว่าเดิมการเตรียมระบบกำกับดูแลความโปร่งใส และการสร้างความเชื่อมั่นกับสังคมจึงเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงในความหมายสมัยใหม่ ทางเลือกเชิงยุทธศาสตร์ของไทยในช่วงต่อจากนี้ จึงไม่ได้อยู่ที่ว่าจะก้าวไปเร็วแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าจะก้าวไปอย่างไร การพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไปอาจไม่สร้างภาพที่หวือหวาแต่ช่วยลดแรงเสียดทาน และความเข้าใจผิด ในระดับนานาชาติ ขณะเดียวกันก็เปิดพื้นที่ให้ประเทศปรับทิศทางได้หากสถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิดนักวิเคราะห์จำนวนมากมองว่านี่คือแนวทางที่สอดคล้องกับบริบทของไทยมากที่สุด ท้ายที่สุดฉากอนาคตของประเทศไทยยังคงเปิดกว้าง ไม่มีเส้นทางใด ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าอย่างตายตัวสิ่งที่ชัดเจนคือประเทศกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่การตัดสินใจในวันนี้จะส่งผลต่อบทบาท ในวันข้างหน้าการสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงความร่วมมือ และความรับผิดชอบต่อภูมิภาคจะเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าไทย จะถูกจดจำในฐานะผู้สังเกตการผู้ตาม หรือผู้กำหนดทิศทางในระบบโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เมื่อการพัฒนาและยกระดับความสามารถทางทหารของประเทศไทย เริ่มปรากฏเป็นภาพใหญ่ ผลสะท้อนไม่ได้เกิดขึ้นเพียงในเวทีระหว่างประเทศแต่ยังแผ่เข้าสู่สังคม และการเมืองภายในประเทศ ด้วยเช่นกันภายในประเทศประชาชน เริ่มตระหนักว่ากองทัพ และเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นไม่ใช่เพียงอาวุธ หรือยุทโธปกรณ์แต่เป็นสิ่งที่เกี่ยวพันกับความปลอดภัยของชาติการปกป้อง ผลประโยชน์และศักยภาพในการกำหนดอนาคตของประเทศสื่อมวลชนไทยจำนวนมาก เริ่มทำบทวิเคราะห์เชิงลึก เปิดเผยข้อมูลเชิงเทคนิค และแนวคิดยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับข่าวลือและข้อสังเกต จากสำนักข่าวต่างประเทศ ทำให้ประชาชนเข้าใจภาพรวมมากขึ้น และเกิดการถกเถียงถึงทิศทางการใช้